สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในมุมมองน้ำมันนะครับก็จะเห็นว่านะครับน้ำมันตอนนี้มีการปรับตัวลงยาวเลยนะครับและจุดที่เขาปรับตัวมาถึงนะครับก็เป็น demand zone ที่สำคัญและนะครับว่าถ้าเขาจะปรับตัวขึ้นเนี่ยเขาต้องมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นณจุดนี้ได้เนาะจะเห็นว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูใน time frame day ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเคลียร์แผนเก่าก่อนนะครับแผนจุด sell เรามาไม่ถึงเนาะนะครับราคาปรับตัวลงต่อเรื่อยๆเลยนะครับและ demand zone กรอบสีฟ้าตรงนี้โดนทำลายไปแล้วนะครับไม้จะลบทิ้งไปเลยนะครับเพื่อที่จะเป็นการดูว่าปัจจุบันสุดนะครับจะอยู่ตรงไหนนะครับ supply zone ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับณปัจจุบันของ time frame day นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ที่กรอบ supply ที่มี imbalance ทิ้งตัวลงมานะครับตรงนี้เลยนะครับและมีแนวรับแนวต้านด้วยนะครับถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาตรงนี้น่าสนใจมากๆนะครับในการที่ดูว่าถ้าราคาจะลงต่อนะครับมี confirming ตรงนี้สามารถพิจารณาเข้าเทรด sell ได้เนาะนะครับกรอบราคาอยู่ที่ 80.81 นะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่านะครับมีโอกาสปรับลงได้ต่อนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยราคาปรับตัวนะครับลงมาติดที่ demand zone ของ time frame week แล้วนะครับซึ่งเราตีกันไว้เนาะแล้วก็ไม่มองว่านะครับจุดที่สวยจริงๆนะครับจะอยู่ที่ราคานี้นะครับ 75.05 ถึง 75.10 เนาะตรงนี้จะเห็นว่านะครับมันมีแท่ง imbalance ที่ฉีกออกไปก่อนรอบแรกนะครับเลยทำให้จุดที่เขามาสัมผัสนะครับหรือว่าจุดที่เขามาโดนแล้วนะครับเลยทำให้มีโอกาสที่จะปรับตัวเด้งนิดนึงเนาะนะครับแล้ว harmonic ที่ไม้มองอยู่นะปัจจุบันนะครับก็จะเป็นกรอบราคานี้นะครับกรอบราคาล่างนะครับเลยมองว่าจุดที่เขาปรับตัวลงมาเนี่ยถ้าลงมาข้างล่างเนี่ยจะสวยนะครับ2ราคา 75.05 นะครับถึง 72.90 เนาะ 72.90 เนี่ยอาจจะต้องดูหน้างานว่าจะต้องเผื่อ spread มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไม้จะรอ confirm ให้อีกทีนึงแล้วจะเห็นว่าใน time frame week นะเขาปรับตัวเป็นขาลงเนาะนะครับถ้าเขาจะปรับตัวขึ้นนะครับเขาต้องมารับที่ demand zone week ของตรงนี้นะครับถึงจะ take action ปรับตัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่งได้นะครับก็เดี๋ยวไม้จะรอ confirming ให้แล้วกันนะครับว่าถ้ามี confirming นะครับจุดเนี้ยเราจะพิจารณาเข้าเนาะนะครับโอเคนะครับ drop มาปึ้ง drop มาใน time frame day นะครับใน time frame day ก็เป็น downtrend เนาะ trend ขาลงเช่นกันแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะครับ supply zone จะอยู่ข้างหลังนะครับ supply zone อยู่ข้างหลังนะครับเนาะ supply zone อยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังนี้ถ้าปรับตัวขึ้นมาตรงนี้น่าสนใจนะครับส่วนจุด buy ก็จะเป็นกรอบล่าง 75.05 ถึง 72.91 นะครับในระหว่างนี้นะครับถ้าเราดูกันนะครับเหมือนจะมี supply zone ให้เราพิจารณาเข้าเทรด sell จุดแรกเนาะนะครับเป็น supply zone ของ time frame H1 นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูของ time frame H1 ไว้เนาะเพื่อที่จะหาจุดเล่นกันในระหว่างทางนะครับใน time frame H1 จะมี 2 จุดนะครับถ้าใครจะเข้าเล่นตรงนี้นะครับให้ดูว่าระยะที่เราเข้าเล่นหรือว่าจุดที่เราเข้าเล่นเนี่ยระยะ SLTP มันเท่าไหร่เนาะเราสามารถตั้ง SLTP วางใต้เหนือโซนได้นะครับเหนือโซนได้นะครับจุดที่ไม้มองสวยๆ 78.93 นะครับจุดนี้สวยนะครับระยะ SL 0.5 นะครับเล่น 0.5 ได้นะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ 79.67 นะครับ2จุดเนาะที่เราจะรอพิจารณาเข้าเทรด sell นะครับส่วนจุด buy ไหมยังคงรอแผนล่างเลยนะครับยังคงรอแผนล่างอยู่นะครับและถ้าราคานะครับถ้าจะ buy จริงๆนะไม้อาจจะถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาแบบนี้เลยปึ้งปึ้งลงมาแบบนี้เนาะมี confirming ตรงนี้อาจจะได้ buy นะครับอาจจะได้ buy จุดแรกเพื่อที่จะมารอปรับตัวเล่น QM buy อีกทีหนึ่งเนาะนี่มันจะเป็นการ buy 2จุดนะครับ buy จุดแรกเพื่อที่จะปรับตัวลงมาเกิดสัญญาณ bullish classic divergence กับอีกจุดหนึ่งก็คือ sell เพื่อที่จะกลับตัวมาเกิดสัญญาณ bullish classic divergence แล้วเราก็จะ buy จุดนี้ขึ้นไปนะครับและอีกจุดหนึ่งที่มันมีโอกาสย่อก็คือย่อใน time frame H1 เพื่อที่จะเกิด QM ของ time frame H1 นะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนมุมมองน้ำมันนะครับแล้วถ้าในระหว่างทางหรือว่าในระหว่างวันนะครับราคามาถึงตรง 78.3 ถึง 78.9 นะครับแล้วมี confirm เนาะจุดนี้เราจะพิจารณาเข้าเทรด sell กันนะครับประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในระหว่างวันนะถ้ามีอะไรพูดคุยกันเดี๋ยวเจอกันหน้าเพจหรือว่าในเพจไหมก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ